สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ กับแสงตะวันจ้าๆนะคะ ก็วันนี้ตื่นตี 5ค่ะ แล้วก็6โมงเช้ากำลังจะออกไปที่มหาลัยมหิดลแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปฉีดวัคซีนกันค่ะ เมื่อวานนะคะ 20 มิถุนายนนะคะ ที่ Lyicha บอกว่าต้องเป็นวันที่กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่ปรากฏว่านะคะ ก็ทำนู่นทำนี่ไปจนทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มเข้านอนนะคะ กะว่าจะเข้านอนเร็วแล้วอะแต่ด้วยความเคยชินนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนเราหรือว่าอะไรเรานะคะทำให้เราแบบนอนดึกจนเคยชินแล้วอะแล้วก็ ทำให้นอนเกือบเที่ยงคืนเลยอะค่ะ แล้วก็ตี 4ตี 5ต้องตื่นแล้วนะคะ เพราะว่าต้องมาแต่งหน้าแต่งตัวนิดนึง เตรียมตัวนิดนึง เดินทางไกลนิดนึงนะคะ จากบึงกุ่มกรุงเทพนะคะ ไปศาลายานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนัดรวมตัวกัน 9 โมงนะคะ ดูซิว่าจะถึงกี่โมง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแวะไปส่งเมี่ยงคำที่อนุสาวรีย์ก่อนนะคะ แล้วก็จะไป ดำเนินการเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอย่างไรบ้างรอคิวอะไรยังไงนานแค่ไหนคนเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้วัคซีนของอะไรนะคะ ใจหนึ่งนะคะก็อยากจะฉีดแอสตรานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นผลเยอะสุดนะคะ 80-90% เลย แต่ว่าถ้าคนอายุน้อยเนี่ยฉีดไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์ที่มันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าภูมิต้านทานเราสูงกว่าคนที่อายุเยอะนะคะแอสตรานะคะก็จะเหมาะกับคนที่ อายุแบบมากแล้ว 60 ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าคนที่แบบแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าคนแก่แล้วมันเจ็บปวดเนาะ คนแบบสูงวัยนะคะ ส่วนซีโนแวคเนี่ยก็สำหรับคนที่อายุน้อยๆเนี่ยฉีดแล้วผลเอฟเฟกต์ความปวดร้าวต่างๆนะคะ มันจะไม่เยอะเท่านะคะ แต่ว่ามันก็เห็นผล เข็มแรกเนี่ย 50% เข็มที่ 2 รวมกันแล้ว 2 เข็มนะคะ ก็เห็นผลอยู่ที่ 70-74% นะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเราฉีดไปก่อนนะคะ เอาวัคซีนเข้าร่างกายไปก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อยไปพิจารณาวัคซีนตัวอื่นๆกันภายภาคหน้าดีกว่า เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็จะใช้ชีวิตลำบากมาก ออกไปไหนก็ลำบากนะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยเจลล้างมือวัดไข้เนี่ยมันต้องมีไปตลอดอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเราใช้ชีวิตลำบากคือเราจะไปพบเจอใครเราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีโควิดไหมเราจะไปติดรูปแบบไหนนะคะ เราจะเอาโควิดมาในทางไหนเจอใครเนี่ยมันหลอกหลอนไปหมดนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ
8:12เอง
พอเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็8โมงกว่าค่ะ ก็จะมีการตรวจคัดกรองค่ะ แล้วก็ให้เซ็นชื่อนะคะ
ลูกเซ็นชื่อ
ลงทะเบียนนะคะ
ลงทะเบียนด้านหน้าแล้วก็มาลงทะเบียนด้านในแล้วเข้ามานั่งรอนะคะ คนที่นั่งอยู่นี่คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ รอรับบัตรคิวนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะ มาถึงแล้ว กำลังรอฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างตอนนี้ลงทะเบียนแล้วตรวจวัดไข้แล้วนะคะแล้วก็ มานั่งรอแล้วค่ะ
และตอนนี้ Lyicha ก็เข้ามาในด่านที่2นะคะ รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอเชิญหมายเลข241ถึง25
พาคุณแม่มาฉีดด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาฉีดแล้วนะคะ มือเบามากๆเลยไม่เจ็บเลยนะคะ แต่ว่าทันทีที่ฉีดและตัวยาเดินเข้าไปนะคะ จะรู้สึกตึบๆในบริเวณที่ฉีดนิดนึงค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกหนักแขนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อฉีดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เรามานั่งพักรอดูอาการ 30 นาทีตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็นั่งชิลๆกันไปนะคะ ครบเวลาแล้วก็ไปพบแพทย์ค่ะ
ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยแขนซ้ายนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวอาการนะคะ หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงกี่วันนะคะ ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรีวิวเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะตัดต่อรวมกันเป็นคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวขอเดินไปทำธุระก่อนนะคะ
ไม่ว่าเราจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดนะคะ หน้ากากอนามัยการล้างมือวัดไข้นะคะ ก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่ยังต้องทำอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูรีวิวหลังจากฉีดแล้วนะคะ
วันนี้จะมารีวิวนะคะ การไปฉีดวัคซีนครั้งแรก วันแรกนะคะ ก็วันนี้วันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ไปฉีดมาแล้วก็ อยากจะมารีวิวนะคะ ตั้งแต่เริ่มเสพข่าว การวิเคราะห์ การตัดสินใจ การเลือกฉีดหรือไม่ฉีด รวมไปถึงการเตรียมตัว แล้วก็การไปฉีดในวันนี้นะคะ ก็คือว่าโควิดนะคะ มันมีมา 3 ปีแล้ว ปีแรกนะคะ เราก็ตื่นตระหนกกันนะคะ แต่ว่าก็ยังคิดว่า เอ๊ะ ไม่ร้ายแรงมากนะคะ ยังหลบซ่อน ยังไปไหนมาไหนได้ ปีที่2นะ ก็ยังออกจากบ้านได้ ทำตามมาตรการพรก.เคอร์ฟิวอะไรต่างๆนะคะ นี่ปีที่3 ซีซั่น3 ขอให้เป็นซีซั่นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ซีซั่นนี้มันรุนแรงมันหนักมาก เพราะว่ามันไล่ลงมานะคะ จากปีแรกๆอ่ะ คนย่ำแย่ย่ำแย่ลงแล้วนะคะ สายป่านหมดเงินหมดนะคะ ก็ทุกคนก็ต้องสู้ๆนะคะ เพราะว่าเราก็ ป่วยด้วยนะ เครียดด้วย เป็นบ้าด้วยนะคะ แล้ว ก็เป็นวิกฤตด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ซีซั่น3เนี่ย ของโควิดเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยแย่ขึ้น ประสาทเสียขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากขึ้นหลายๆคนนะคะ จากปีที่2ยังหาเงินได้ยังออกได้นะคะ แล้วก็ปีที่3มันออกไม่ได้แล้ว Lyicha เองก็ไม่อยากจะไปไหนแล้ว เพราะว่ามันกลัวไปหมดคนแถวบ้านก็ติดโควิด เพื่อนก็ติดโควิด คนรู้จักก็ติดโควิด มันเป็น step มันเยอะมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้นะคะ มันทำให้เราเกิดอาการ เขาเรียกว่าอะไร อย่างมันจะ panic แบบกลัว เฮ้ย panic ฉันกลัวจะเป็น มันเป็นปีแรกๆเนาะ เขายังไม่ฉีดเลยกลัวเนี่ย เขากำลังจะมารีวิว เผื่อใครที่อยากจะตัดสินใจฉีด หรืออาจจะยังไม่ฉีดต่อไปนะคะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะ แต่เขาจะรีวิวให้ฟังว่าตอนแรกอะเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ฉีดหรอก ฉันไม่ฉีดหรอกเพราะฉันเสพข่าวนะคะที่เขาด่ารัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Lyicha ไม่อยู่ทีมไหนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ เราก็เสพข่าวว่าเอ๊ะมันฉีดแล้วมันตายแล้วฉันจะควรฉีดไหมหรืออะไรเอ้ยฉันรอ แบบว่ามีเงินแล้วไปฉีดแบบทางเลือกทางโรงพยาบาลดีกว่านะคะรอก็คิดว่าจะรอแล้วก็จะใช้วิธีการกักตัวอยู่บ้านไม่ออกไปไหนเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วอะเราคิดแบบนี้ไงนี่ความคิดจริงๆนะคะ ส่วนคุณแม่ไม่ฉีดเพราะคิดว่ากลัวตายเพราะวัคซีนยอมตายเพราะโควิดดีกว่าแม่บอกแบบนี้ซึ่งก็จบที่ว่าเราไม่ฉีดแต่ จุด ที่เราเปลี่ยนความคิดนะคะนี้สิทธิส่วนบุคคลนะไม่ยัดเยียดนะแล้วแต่พวกคุณนะคะแต่มาแชร์มารีวิวให้ฟังว่าจุดที่เราเปลี่ยนความคิดก็คือว่า เอ้ยแล้วเราจะหลบอยู่ในบ้านอีกนานแค่ไหนอะ แล้วแม่เราจะต้องออกจากบ้านทุกวันแม่เราจะ เอาโควิดมาติดเราเปล่าเพราะแม่ออกจากบ้านเก่งมากแม่ออกจากบ้านมากกว่าเราอีกซึ่งเราทำงานออนไลน์ผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านแบบโทรศัพท์ทำงานอยู่บ้านนะแต่แม่เขาเล่นโซเชียลอะไรไม่เป็นเนาะเขาต้องออกไปข้างนอกค้าขายขายของส่งของเราก็เลยแบบแม่จะเป็นโควิดไหมเราก็เลยไปศึกษาก่อนดีกว่า เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราไปศึกษาก่อนว่า มันควรจะทำยังไงกับชีวิตดีเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้แล้วคนรอบตัวที่แบบเขาฉีดวัคซีนมาแล้วเขาก็ปกติดีอะแล้วเขาเจอกันได้แล้วเขาไปไหนอะไรกันได้มากขึ้นอาจจะไม่ 100% นะคะแต่มันมากขึ้นทีนี้ก็ทำให้ Lyicha คิดว่าอ่ะงั้นเรามานั่งคิดก่อนว่าเราเสพข่าวที่มันไม่ดีเกี่ยวกับวัคซีนเราไปศึกษาซิว่าทำไมมันถึงมีข่าวแบบนั้นออกมาพอเราศึกษาแล้วเราก็เลยมา ศึกษาต่อว่าเราควรจะ เป็นโควิดตายหรือว่าเราจะฉีดวัคซีนตายซึ่งหลายคนพูดมากๆเลยนะคะมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าให้ฉีดต้องฉีดต้องฉีดเลยนะคะเราก็แบบทำไมเขาถึงบอกต้องฉีดต้องฉีดแล้วก็ไปศึกษาก่อนว่าโควิดเนี่ยพอมันเป็นแล้วอะ มันสามารถ เขาถ้าเป็นข้าศึกอะมันจะโจมตีบุกเราได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจทางเดินอาหารปอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเข้าไปแล้วถ้าเรามีเงินรักษาได้ทัน ก็ดีเราไม่มีโรคประจำตัวรักษาหายก็ดีแต่ถ้าเรามีโรคประจำตัวไม่รู้ตัวเราไม่มีตังเราตาย ก็ตายเพราะโควิดไงเราจะรู้สึกยังไงกับอีกอย่างนึงถ้าเราไปฉีดวัคซีน เปอร์เซ็นต์ที่เราดูข่าวมาก็คือการเสียชีวิตจากวัคซีนนะมันก็มีค่อนข้างน้อยนะคะทีนี้เราก็เลยมาคิดว่าโอเคเราเลือกได้แล้วระหว่างที่จะฉีด เราเลือกว่าจะฉีดเราก็เลยไปหาถามคนนั้นคนนี้ถามเพื่อนถามอะไรนะคะว่าฉีดยังฉีดยังถามไปหลายๆคนเลยอ่ะเขาก็บอกว่ามีทั้งฉีดและไม่ฉีดแล้วก็จะยังคงไม่ฉีดนะคะเราก็โอเคไม่เป็นไรเพราะเราก็เคยคิดอย่างนั้นว่าเราจะไม่ฉีดเราจะรอ วัคซีนทางเลือกรอเมื่อพร้อมรอเมื่อได้ออกไปข้างนอกซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ทันได้ฉีดไงมันอาจจะออกไปซะก่อนแล้วติดโควิดทำยังไงอ่ะเราก็เลยคิดว่าเราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็สังคมก่อนก็คือภูมิคุ้มกันหมู่ทำเพื่อชาติเพื่อสังคมด้วยไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียวนะคะแต่ที่สำคัญก็คือเพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัว ทีนี้ก็เลยเลือกว่าโอเคฉันจะฉีดก็เลยมาดูว่าจะฉีดแบบไหนฉีดแบบเสียตังค์บินไปเมืองนอกโอเคตัดทิ้งมาว่าไม่มีตังค์ <laughs> ตัดแบบบินไปเมืองนอกออกนะคะมีพ่อเพื่อนไปฉีดไฟเซอร์ที่เมืองนอกปรากฏว่าเป็นอันตรายเกือบเสียชีวิตเลยอะค่ะก็แปลว่า วัคซีนเนี่ย มันไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันผิดที่สุขภาพเรานะคะฉีดตัวไหนดังแค่ไหนบินไปฉีดที่ไหนมันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รอดส่วนคนที่บินไปฉีด ต่างประเทศแล้วมันรอดมันก็มีซึ่งไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนดีหรือไม่ดีไงแต่ว่าเราต้องประเมินแล้วก็ศึกษาหาความรู้ก่อนนะคะทีนี้ก็มาอยู่ที่ว่าพอเรา จะเลือกว่าฉีดเมืองนอกเราไม่มีตังค์ตัดทิ้งนะคะเราก็จะฉีดแบบโรงพยาบาลทางเลือกเสียตังค์ก็ยังไม่มีวัคซีนยังไม่เข้าเราก็ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่ทีนี้มาอีก choice นึงก็คือวัคซีนที่เข้าแล้วมีแล้วก็คือฟรีนะคะแอสตรากับซีโนแวคนั่นเองเราก็จะเลือกฉีดอะไรก็เลยไปศึกษาข้อมูลว่าถ้าฉีดซีโนแวคนะคะ ไปถามเพื่อนๆพี่ๆคนที่เขาฉีดแล้วอะค่ะมีหลายคนก็คือฉีดซีโนแวค แล้วก็ปกติดีไม่มีอะไรนะคะแล้วก็ฉีดแอสตราก็ปกติดีไม่มีอะไรแต่ว่ามันจะมีอาการข้างเคียง side effect ก็คือการป่วยเป็นไข้ปวดเมื่อยปวดตัวนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมาหลังจากนั้นนั่นแหละคืออาการเหล่านั้นคนที่กลัวกังวลเพราะว่าฉันจะเป็นอะไรไหมฉันจะป่วยมากไหมลิช่าก็ยอมรับว่ากังวลไม่ได้กลัวเข็มไม่ได้กลัวหมอไม่ได้กลัวการฉีดใดๆเลยแต่กลัวว่าฉีดไปแล้วจะเป็นยังไงนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เรากังวลทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนว่าโอเคเลือกที่จะฉีดแล้วก็เลือกว่าอยากได้ซีโนแวคเพราะซีโนแวคเขาบอกว่าคนอายุน้อยฉีดแล้วเอฟเฟกต์มันจะน้อยนะคะแต่ว่ามันก็ได้ผลน้อยตามแต่ใจลึกๆอยากฉีดแอสตราก็คือว่ามันได้ผลมากกว่าแล้วก็ เอฟเฟกต์สำหรับคนอายุน้อยมันมากกว่าแล้วก็คุณแม่ฉีดเนี่ย แอสตราจะเหมาะมากกว่าคนอายุมากจะฉีดแอสตราได้นะคะแล้วก็ไปถามคนที่เขาอายุมากแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าฉีดแล้วมันก็จะมีอาการเป็นไข้ปกติ ทีนี้เราก็เลยเตรียมใจแล้วว่าเราจะฉีดอะไรดีก็เลือกได้ทั้งสองอย่างปรากฏว่าวันนี้ได้มีโอกาสไปฉีดก็จองคิวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ได้ฉีดวันนี้พอดีแล้วก็ไปลุ้นหน้างานเพราะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นวัคซีนอะไรระหว่างซีโนแวคกับแอสตราก็เลยไปได้แอสตราค่ะรู้สึกดีใจมากนะคะว่าเพราะเราอยากได้อยู่แล้วแต่เราก็ต้องทนยอมรับความป่วยหนักก็คือเอฟเฟกต์ที่มันจะป่วยสำหรับคนอายุน้อยนะคะ30กว่าๆอย่างเงี้ยไปฉีดแอสตรามันจะมีความป่วยเรียกง่ายๆเนาะความป่วยเป็นไข้ปวดตัวมากกว่าคนที่อายุเยอะแล้วก็มากกว่าที่เราไปฉีดซีโนแวคอะค่ะทีนี้ก็ตัดซีโนแวคออกไปนะเรามาพูดกันถึงแอสตราเราได้ฉีดละเรารู้สึกยังไงนะคะก็ตอนนี้หลังจากที่ฉีดจิ้มเข็มลงไปปุ๊บ นะคะก็รู้สึก หน่วงบริเวณที่ฉีดทันทีเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆตึงๆตึงๆนะคะ มาถึงตรงคอตรงบ่า แล้วก็ลามมานะคะ แต่ว่าไม่หนักนะ แต่ตอนนี้ยกแขนไม่ได้แล้วยกได้แค่นี้เองนะคะ ถ้าเราฝืนยกเนี่ย เราจะเหมือนเรายกของหนักเราไม่ไหวต้องวางอะค่ะ มันจะตึงปวดมาก แต่ว่าไม่ได้แย่ คือเหมือนเราออกกำลังกายแล้วปวดร้าวตัวค่ะ ส่วนอีกข้างนึงก็คือยกได้ปกตินะคะ ก็คืออันนี้จะยกได้แค่นี้ อันนี้ก็คือยกเนี่ยยกได้แค่นี้เองนะคะ แขนยกได้แค่เนี้ยเหมือนเป็นพังผืดนั่นแหละ แต่ไม่ได้เป็นนะคะ แล้วก็ตอนระหว่างขับรถมา ก็จะรู้สึกตึงๆหัว มีอาการตัวรุมๆเล็กๆ ทุกคนนะคะ เวลาเป็นไข้จะรู้ตัวอยู่แล้วเนาะว่าเนี่ยฉันกำลังจะเป็นไข้จะไม่สบาย แต่ก็มีหลายคนที่เวลาป่วยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตตัวเอง ทีนี้นะคะ ขั้นตอนการไปฉีดเมื่อเช้าลิช่าเนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงก็คือพยายามนอนเยอะแล้วพักผ่อนแล้วนะคะ แต่ว่าตื่นเช้าไงเดินทางแล้วก็ประสานงานติดต่อลงทะเบียนอะไรต่างๆ มันใช้การเคลื่อนไหวเยอะนะคะ ความดันลิช่าต่ำเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็ทีนี้พอไปวัดความดันเนี่ย มันก็มีการที่ ความดันต่ำต้องวัดถึง3รอบก็ทำให้ช้านิดนึงนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีกระบวนการก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ฉีดมาได้ แล้วตอนนี้ก็รอลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นไข้ไหม จะมีอาการอะไรไหม ก็ฉีดเสร็จตอนประมาณ 11 โมงเที่ยงอะค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะบ่าย 3แล้วมั้ง ตอนนี้ก็คือจะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีไข้อะไรนะคะ แต่ก็ตัวอุ่นๆนิดนึง นะคะ แล้วตอนนี้นั่งอยู่ในที่ร้อนนะคะ ก็ให้ไข้มันระบายออกมาถ้ามันเป็นนะคะ แต่คุณแม่ทานยาแล้วก็เข้าไปนอนแล้ว ส่วนลิช่าก็ยังไม่รู้สึกเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวจะทานยาดักไว้ แล้วก็จะพักผ่อนชิลรีแลกซ์ไปก่อน ยังไม่ทำอะไรหนักนะคะ เพราะว่าจะปวดแขนตึงแขนนะ ก็จะยกไม่ค่อยได้มากนะคะ นี่คืออาการเบื้องต้นของหลังฉีดนะคะ ส่วนจะเป็นไข้อะไรร้ายแรงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคืนนี้พรุ่งนี้ให้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็รีวิวการฉีด แอสตราเซเนกานะคะ ก็ดีใจมากรู้สึกดีใจที่ว่าได้วัคซีนแล้วนะคะ หลังจากที่คิดว่าจะทำยังไงชีวิตดีจะฉีดหรือไม่ฉีดจะรอหรือจะอะไรดีนะคะ ก็คือฉีดไปเลย จบหมดปัญหาความกังวลที่ออกไปแล้วจะเจอโควิด แต่ว่าอยากจะบอกว่าฉีดแล้วก็ไม่ได้ป้องกันแบบ 100% 1000% นะคะ เรายังต้องดูแลรักษาตัวเองกันอยู่นะคะ ก็ใส่หน้ากากล้างมือ นะคะ แล้วก็ระยะห่างการดูแลตามมาตรการควรต้องทำอยู่นะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกปลอดภัย และมันก็ปลอดภัยขึ้นด้วยนะคะ มากกว่าที่เราไม่มีวัคซีนไม่มีภูมิต้านทานอะไรเลยนะคะ เสร็จการรีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะแชร์ให้คนอื่นฟังนะคะ ก็สามารถแชร์ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่กลัวเจอใครที่กลัวการฉีดวัคซีนนะคะ ก็อย่าลืมบอกนะคะ ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
Cha Lyicha ไม่ได้อยากจะบอกว่าเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีนกันนะคะ ไม่อยากเชิญชวนแบบนี้ แต่อยากจะให้เชิญชวนไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัคซีน แล้วก็การป้องกันตัวเองนะคะ การดูแลตัวเองหรือการที่จะเติมวัคซีนให้กับตัวเองเพื่อความปลอดภัยเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ของประเทศชาตินะคะ ก็ลองไปศึกษากันดูว่าเราควรจะรอหรือบินไปฉีด หรือว่าจะฉีดที่มีอยู่นะคะ ก็ลองเลือกตามความสามารถตามกำลังตามความสะดวกสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ก็อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลของ Cha Lyicha ที่เลือกฉีด แล้วก็มาแนะนำรีวิวให้ฟังค่ะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าครั้งหน้าจะทำคลิปอะไรหรือว่ารีวิวหรือว่าไลฟ์อะไรนะคะ ก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ